สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูคอนโดที่ Happy คอนโดรัชดา สิบแปด ค่ะ เป็นคอนโดตกแต่งใหม่ใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีสุทธิสาร และ MRT สถานีห้วยขวางค่ะ ห้องนี้มีความกว้างขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นแบบสตูดิโอนะคะ ฝั่งนี้คือตู้เสื้อผ้าที่ built-in มาให้เรียบร้อย ห้องนอนนะคะ เป็นห้องที่ตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลสวยมากค่ะ ภายในห้องนอนนะคะ มีเตียงขนาดใหญ่จัดให้แบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่น่าอยู่มากๆเลยทุกคน ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้เป็นมุมนั่งเล่นค่ะ วางโซฟาขนาดสองที่นั่งได้สบายๆเลย มีโคมไฟสวยๆ เป็นมุมอ่านหนังสือได้ด้วยนะคะ ถัดไปเป็นเคาน์เตอร์ built-in ค่ะ ตรงนี้สามารถเป็นที่เก็บของแบบจัดเต็มไปเลย เพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนค่ะ ถัดไปเราไปดูโซนห้องครัวกันค่ะ ครัวที่นี่นะคะ ก็จะเป็นครัวแบบปิด มีบานสไลด์ให้แบบนี้เลย ครัวที่นี่กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ระบายอากาศเครื่องดูดฝุ่นให้เรียบร้อย เคาน์เตอร์ครัวทำอาหารได้อย่างสะดวกเลยค่ะทุกคน มีลิ้นชักเก็บของนะคะ มีตู้เก็บของให้ แล้วทางนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างค่ะที่สามารถระบายอากาศเพิ่มเติมได้ ก็จะมั่นใจเลยว่ากลิ่นการทำอาหารของเราไม่เข้าไปในห้องนอนค่ะ ส่วนต่อไปฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำที่แยกสัดส่วนชัดเจนเลยค่ะ มีโซนเปียกโซนแห้ง และฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ มีกระจกบานใหญ่ให้อย่างนี้เลย ตรงนี้สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ Happy คอนโดรัชดา สิบแปด ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถติดต่อ ไลน์ แอด หรือช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยค่ะ